เอาละครับน้องๆ เบื่อกันไหมเวลาดูคลิปหรือฟังเพลงแล้วมีโฆษณาขึ้นมากวนใจ ผมขอแนะนำร้าน Panda Store Premium มีบริการ YouTube Premium YouTube Music เริ่มต้นเพียงแค่ 49 บาทเท่านั้นแบบ 3 in 1 หรือจะเป็นโปรแบบ 2 ปี 449 บาทตามเงื่อนไขของทางร้าน Netflix ก็มีนะครับ สามารถต่ออายุเมลเดิมได้ตลอด และมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ ครบวงจรกว่า 80 รายการ แอดไลน์ @PandaPM หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นทางหน้าจอได้เลย แคปหน้าจอว่ามาจากช่อง sohowtf รับวันใช้งาน 3 วันนะครับ หรือแจ้งทางแอดมินได้เลยมีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน อยากดู YouTube แบบไม่มีโฆษณาฝาก Panda Store ด้วยนะครับ ครับ โอ้ดาน ดูตัวเลย คาเนกิมาว่ะนี่แหละ อย่าไปไล่มันนะน้อง ป่วนเอาธนาด้วยป่วนเอาเจ็บอ่ะกัดกัดแล้วเจ็บแล้วก็ทิ้งไปเรื่อยๆ เฮ้ยคนนี้มันเอาอยู่ คนนี้มันเอาอยู่ คนนี้มันเอาอยู่ เทคด้วย เทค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  โหบาร์บีเหรอ บาร์บีผมว่าไม่คุ้มว่ะ perk น่าสนใจใช่ครับ แจกเจ็บก่อนไม่ต้องไปตีแจกเจ็บได้กัดได้นี่ เดี๋ยวกาบินทางซ้ายตัวนี้ด้วย สวยทิ้งน้องอย่าไปไล่ อย่าไปไล่น้องทิ้งเลย ไล่เร็วอ่ะ ไล่เร็ว เฮ้ยเป็นอยู่นะคนนี้เป็นอยู่ครับ ไม่ได้เอาล็อกเครื่องมาเลยอย่างเงี้ยแย่ โดนปั่น เขาสองแผ่นเลยเดี๋ยวตรงนี้นั่นไหนวะต้องแจกเจ็บเขาเอาธนามาแจกเจ็บอย่าไปไล่มั่วสิ แจกเจ็บหน่อยปวนหน่อยน้อง ไล่คนเดียวแย่ perk ไอตัวมันเอาเจ็บง่ายอ่ะแล้ว perk เอามาแบบว่า ไว้แจกเจ็บด้วยอ่ะ โอ้โห มันจุกกันพัง ฮานาใช้ไม่คุ้มเลย มันสองแผ่นนะดิ ยังไงเขาก็ต้องบล็อกอยู่แล้วนะ ยังไงก็ต้องเมื่อกี้ต้องตีแล้วเขาบล็อกอยู่แล้วอะ มันต้องแจกเจ็บอะ อ๋อครับโอเคครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอดูก่อนขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ไม่ทันแล้วเดี๋ยวมาแจกเจ็บตอนนี้อะ น่าจะไม่ทันแล้วป่ะ ไลท์ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีสปอนแล้วจัดอีกผมจะบังคับใส่แค่กระเป๋าได้แค่คนเดียว อันนี้กระเป๋าทุกคนมันโหดไปว่ะ มันแย่ไปสำหรับ killer เดี๋ยว challenge รอบหน้าระวัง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 กูบอกแล้วว่าระวัง อดัมคนเดิมไอ้อดัมน่าจะเล่นตัวประกอบแหละ ลงการันตีบอกลง บอกช้าไปเหรอ ถ้ามีรอบหน้าผมต้องบังคับแล้ว รอบหน้า ว่าใส่กล่องได้แค่คนเดียวไฟฉายแค่คนเดียว เฮ้ยระวัง เอาเจ็บปวดงั้นนะพอ เอาเจ็บแค่นั้นนะ เข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำ ใช้ธนาไม่คุ้มอ่ะ ระวังฟอระวังฟอตีคนนี้ตีคนนี้ เอาไอ้โทก็ได้วะมันไปนู่นแล้วดักหน้ามันเร็ว skill มี สวย เฮ้ยไอ้นี่นั่งทำอะไรอ่ะ เอามันเจ็บอย่างงี้มันก็ไม่กล้าซ่าแล้วดูดีๆดูดีๆมันวิ่งไปแล้วต้องอุ้มเลยหันหน้าไปนู้นแหละอุ้มเลย อย่าไปรอเดี๋ยวมันวนกลับมานะ เมื่อกี้มันวิ่งออกไปไลน์นั้นแล้วมันกลับมาไม่ทันหรอกเมื่อกี้ เฮ้ยไปเอาไอ้โทนี่เฟส2เอาไอ้ดำเหรอ โอ้มันเผาทวิตใส่เลยแล้วบังคับอุ้มมาดิ ไม่ดี ผมว่านะเว้ยต้องเล่นเซตเปิดประตูช้าเล่นเซตท้ายเกมอะโนวงโนวันอะ มีโอกาสอยู่ เฮ้ยเข้ามามุมผิด ยูเทคเลย อ้อย มีคนเก็บสี่มั้ยเอาสักคิวให้ได้ก่อนตอนนี้อย่าเพิ่งเก็บสี่เลยเอาสักคิวหนึ่งให้ได้ก่อน ลีเจียนโอเค ปฐมมิตรวิดว่ะ แลนคอว่ะเอาดิ รอบนี้บังคับรอบนี้บังคับไม่ได้แล้วเกต มันเล่นมาหลายคนแล้ว ไอกระเป๋าพยาบาล3เนี่ย แห่เลยแห่ในห้องเมื่อกี้ดิโอ้โหไม่แห่วะไอ้เหี้ยล้มแน่ห้องเมื่อกี้ผมบอกเลยล้มแน่
Penkalang C Hi Fi Zek K H.
ขอบคุณ super chat 100 บาทขอบคุณครับต้องแห่ห้องเมื่อกี้ไม่แห่ห้องเมื่อกี้ล้มแน่ผมบอกเลยห้องเมื่อกี้ยังไงก็ล้มผมบอกเลย รอบมันไม่ดี โอ้โหแล้วคิดยังไงวิ่งมาไล่คนอื่นตรงรอบสวยๆวะ ถ้าเป็นผมนะเมื่อกี้ไอ้โทรล้มอยู่ในห้องนั้นแหละห้องล่างกลางเมื่อกี้ ต้องไล่ห้องนั้นครับโอกาสล้มสูง สวยโอ้โหนิดเดียวไอ้เหี้ย โอเคล้มแล้ว ระวังไฟฉาย มานั่นน่ะวิ่งมานะเหมือนวิ่งมานั่นน่ะไอ้เหี้ยแล้วดูเสาขาวดิ โอเคโซนนี้ไม้ไม่เหลือ แต่เสาขาวไม่ได้ใช้อะดิ ถ้าเปลี่ยนกติกาตอนนี้ไม่แฟร์ใช่ครับมันเล่นมาตั้งแต่คิวแรกแล้วอะกระเป๋าพยาบาล3คนอะ เดี๋ยวซีซั่นหน้าผมว่ามีอีกแน่นอนสปอนเซอร์น่าจะชอบอยู่ครับแบบนี้ ซีซั่นหน้าครับ เดี๋ยวซีซั่นหน้าจะเปลี่ยนให้เหลือแค่ กระเป๋าแค่คนเดียวแล้วก็ไฟฉายแค่คนเดียว แล้วมากดไลค์นะอย่าให้มันกดไลค์ฟรีนะ นี่ไง เฮียอยู่ใต้ตีนด้วยวะ ทำไมผมได้ยินเหมือนได้ยินเสียงหายใจเลยวะ ไล่เลย มีครับรันทุกวันครับรันได้ทุกวันวันละ15 คิวครับ4 วันรับ60 คิวเท่านั้นครับ ตรงนี้ไม้ไม่มีนะ3ดิ3ดิ3ดิ เหลือตั้ง4 เครื่องต้องซ้ำแล้ว ไม่ได้ แอร์เลย แอร์เลย สวย ขวาแล้วน้อง เฮ้ยอย่าไปแอด มันสร้างบ้านแน่ อย่าให้มันออกข้างในอย่าให้มันเข้าข้างใน มีรอบเซฟอยู่ เคลียร์รอบเซฟได้ก่อนสวย มันรัดมาแล้ว ยัด จิ้มมันก่อนจิ้มมันก่อนขี้ขวาจิ้มมันขี้ขวา ดูคน กลับไปวิ่งกลับไปอุ้มวิ่งกลับไปอุ้ม เมื่อกี้ต้องวิ่งกลับไปอุ้มว่ะ คิวที่9แล้วครับที่8ที่9แล้ว มาแล้วเด นั่นไง เมื่อกี้ต้องวิ่งกลับมาอุ้มตั้งแต่แรกแล้วครับ เพราะมันแจ้งเตือนตุ๊บๆอยู่อ่ะไม่เพราะมันไม่มีคนใกล้ๆอ่ะ ตายยากอีกไอสัตว์ ตัดครับตัดครับเอาล้มหนึ่งอย่างนี้สวย หน้ากำแพงสวย เสาขาวได้ใช้โอเค ถือเครื่องก่อนน้องโอเคใจเย็นๆลุกลี้ลุกลนแล้วตอนเนี้ยลุกลี้ลุกลนแล้ว อย่าไปเฝ้าให้มันดิ้นเองนะ แต่ไม่เทรดเฟดอะดิ เทรดเฟดไปแล้วครับลาเวน เดินข้างล่างได้น้อง ไปเอาลาเวนได้เปลี่ยนเฟดไปเลย เทรดเฟดไปแล้วครับ ใครก็ได้ขอให้เป็นเฟดเดิมมีคนโดนหนึ่งเฟดอะ เสียงไล่ล่าไม่ขึ้น เสียงไล่ล่าไม่ขึ้นนะน้องหน้าต่างไม่กั้นนะ แล้วเจอดำครับ โอเคล้มร้อยอย่างนี้ล้มร้อย เฮ้ยสวย โอเค ยังเจอดำอยู่ ขอคิวนึงนะ ตรงนี้ไม้เซฟอีกอะดิ แต่เทรดเฟสไม่ได้แล้ว สวยอยู่สวยอยู่ มันมีแทงหลังนะ ระวังแทงหลังนะครับนี้เหลืออย่างเดียวแล้วแทงหลัง เพิ่มเครื่องก่อนไหมรอระเบิดประทุโอเค โอเคเฝ้าเลยเฝ้าเลยน้อง ถ้าเจอโทรได้ยิ่งดีเจอโทรได้โทรเลย แรงคอ ยืนบล็อกได้ประตูยืนบล็อกได้ประตูยืนบล็อกได้ประตูอย่าให้มันวิ่งเข้ามายืนบล็อกไว้ ยืนบล็อกไว้อย่าไปไล่มันอย่าไปตีมันนะ มันกดไล่แล้ว ที่ขวาจิ้มเลย หายโทรให้ได้ โอ้ตุ๊บๆตรงนั้นสองคนหายโทรหายโทรหายโทรให้เจอหายโทรหน้าประตูนั่นแหละเอาไอ้โทรแม่งเลย แรงคอเพื่อนมาบล็อกอยู่แล้วเพื่อนมาบล็อกอยู่แล้ว เพื่อนต้องมาบล็อกอยู่แล้วเสียเวลา โอ้ยมันย้ายขาแมงมุมไปแล้วมันฟอไปแล้ว เอาดำก็ได้ ไปดักหน้าประตูดักหน้าประตูสวย ขวาไปแล้วน้องสวย เยี่ยมมาดิ แขวนก่อนแขวนไม่ต้องไล่ละแขวนเดี๋ยวมึงไม่ได้ตังค์ไอ้ไม้รับแขวน เดี๋ยวมึงไม่ได้เงินนะถ้ามันมาฟอร์บอลโล่เดี๋ยวมึงไม่ได้เงินอีก สวย สวยเว้ย โอเค1 คิว ลีเจียนอยู่ไหน ลีเจียนอยู่ไหน โอ้80 บาทโอ้แล้วได้ข้าวหนึ่งเป๊ปซี่1 ขวดน้ำแข็งแก้วหนึ่ง แค่นี้ก็อยู่แล้วแค่นี้ก็อยู่แล้วน้อง
ฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ